มาเพิ่งมาเหมือนกัน
ใช่
ตรงนี้เขาเรียกหาดอะไรกูก็ไม่รู้
มันเป็น
หาดอะไรวะตรงนี้
ไม่รู้อ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเลยไปเป็นบางสะเลไง
ตรงนี้มันไม่ใช่หาดหาดจอมเทียนใช่ไหม
ไอ้ ก็หาดจอมเทียนแหละเออเป็นปลายหาดแล้วไงเออหาดจอมเทียนปลายแบบปลายไกลๆมาแล้วไง
เหรออ๋อปลายหาด อ๋อเออ
เออเพราะปกติมันอยู่แค่ลุงไหวกับปูเป็ด
มันก็เป็นร้านนั่งดื่มแต่ว่ามีเอ่อคาเฟ่
โอ้แม่งใหญ่หายจัด เออ
ร้านอุ้ยเราพัทยาร้านดีๆเยอะ
เออเราก็
มันมีร้านเป็นร้อยๆอย่างนี้นะเราไม่ค่อยได้ไปไงเราไม่ค่อยได้ไป
โอ้เยอะจริงเยอะเยอะกูเคยไปแต่ตรงในเมืองเมดไอ้ตรง
อืม
นั่นแหละ ไอ้ ไปมาเร็วมาเอาไปใส่แว่นอะไรอ่ะ
อ้าวที่ไหนซ่อน <laughs> ใส่ไปงั้นแหละมันชอบใส่
ใส่ทำไม โอ้ยเด็กเรียนหนาเลยเหรอ ของแท้ป่ะของแท้โอ้โหไอ้แว่นมันไม่ไม่คนเลยดีเว้ย
มามาเย็น
ถ้าคนเยอะนะโอ้
ไม่เรามาเรามาสิบเอ็ดโมงไงมันก็เลยมาก่อนเขาไง
เออละ เออ
มามามา
เออ
หืม เออเรือโจรสลัด
เออ แต่ยังเงียบอยู่เลยอยู่เลย
ยังเงียบอยู่ปะ
เออเนี่ย
โอ้ยลมเย็นมากเลยลมเย็นไหมลมเย็นมามามาเออ ลมเย็นมามาแล้วอ่าอ่านั่งหาที่นั่งเลย
อ๋อ ดีเลยว่ะ
อ่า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 
อ้าวทำอะไร กูแพ้ดิ